สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วลุงโป้ง วันนี้ขึ้นปีใหม่แล้วนะครับลุงโป้งก็เลยอยากทำอะไรใหม่ๆต้อนรับปีใหม่บ้างฉะนั้นวันนี้นะครับก็มาพบกับเกมใหม่เอ๊ะหรือว่ามันจะไม่ใหม่แล้วเพราะผมก็เริ่มเล่นเกมนี้มา 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับแต่ช่างมันเถอะวันนี้ก็มาพบกับเกม TFT หรือ Teamfight Tactics ถ้าน้องๆคนไหนที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับแล้วกำลังงงว่ามันคือเกมอะไรนะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่คลิป รีวิวความรู้สึกหลังเล่น TFT ไป 1 อาทิตย์กดเข้าไปดูได้ที่มุมบนด้านขวาได้เลยนะครับผม
Okay.
เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสำหรับเรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของ trait หรือเผ่าเผ่าหนึ่งนะในเกม TFT อย่าง Superfan เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมขออนุญาตออกตัวก่อนเลยนะครับว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมเพิ่งเล่นและรู้จักเกมนี้ได้แค่ 2-3 อาทิตย์เท่านั้นเองและ rank ผมตอนนี้นะครับก็อยู่ประมาณแพลตินัม3แพลตินัม2เท่านั้นเองนะครับก็ถ้าหากคำพูดของผมผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม และอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมตัดสินใจมาทำคลิปเกมนี้นะก็คือว่าหลังจากที่ผมนะครับ stream บ่อยๆนะผมก็ได้วางยาให้กับเด็กๆช่องผมนะ ก็มีเด็กหลายคนนะครับโหลดมาเล่นตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยมองว่ามันถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องมาทำคลิปเกมนี้แบบจริงจังบ้างนะครับผม ก็สำหรับ Superfan นะครับเป็นเผ่าที่มี option ในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับ unit Headliner โดยเฉพาะเลย unit Headliner คืออะไรนะครับผมจะขออธิบายพื้นฐานง่ายๆเพื่อมีมือใหม่บางคนนะครับเข้ามาดูแล้วยังไม่เข้าใจว่าไอ้ Headliner เนี่ยมันคืออะไรนะสำหรับ Headliner นะครับเปรียบเสมือนตัวหลักของโชว์หรือนักร้องนำเพราะ TFT Set 10 ในตอนนี้นะครับเป็นธีมของวงดนตรีฉะนั้นการจัดบอร์ดของเราก็ไม่ต่างกับการจัดคอนเสิร์ตนั่นเอง สำหรับ unit Headliner นะครับจะมีความพิเศษกว่า unit ธรรมดาทั่วไปในหลายๆเรื่องนะโดยมันจะปรากฏอยู่ทางด้านขวาของร้านค้านะครับและจะปรากฏในรูปแบบของตัวละคร2ดาวเสมอไม่ว่าตัวละครนั้นจะเป็นตัวอะไรก็ตามและความพิเศษอีกอย่างของ Headliner ก็คือ unit นั้นจะได้รับสถานะเผ่าคูณ2โดยจะคูณเผ่าใดเผ่าหนึ่งนะครับและจะได้รับ status พิเศษเพิ่มเติมอาจจะเป็นเลือดหรือพลังโจมตีอันนี้ก็แล้วแต่ตัวนะ โดย Headliner นะครับจะออกร้านค้าทุกครั้งหากบอร์ดของเรายังไม่มี Headliner แต่ถ้าหากบอร์ดของเรานะครับมี Headliner แล้วนะไอตัว Headliner ที่อยู่ในร้านค้านะครับมันจะออกมาทุกๆ4ครั้งของการรีร้านค้านะและที่สำคัญนะครับ Headliner นะสามารถมีได้แค่1ตัวต่อ1บอร์ดเท่านั้นนะครับ เอาเป็นประมาณนี้ละกันสำหรับพื้นฐานของ Headliner ถ้าใครสงสัยเพิ่มเติมนะครับหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับ Headliner นะสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม
Okay.
กลับมาเรื่องของ Superfan กันต่อสำหรับเผ่า Superfan นั้นจะประกอบไปด้วย unit ทั้งหมด4ตัวด้วยกันคือเคนเนนลิเลียนาและนิโกะ และโบนัสที่ได้รับจากการมี Superfan ในทีมนะครับมีอยู่3ระดับด้วยกันนะระดับแรกนะครับหากคุณมี Superfan ในทีม3ตัว unit Headliner ของคุณจะได้รับไอเทมไปใช้ฟรีๆ1ชิ้นและเป็นไอเทมที่ตรงสายกับ unit ของคุณ ระดับ 2 หากคุณมี unit Superfan ในทีม 4 ตัว unit Headliner ของคุณจะได้รับเลือด 250 และได้รับการดูดเลือดอีก 15%ต่อความเสียหายที่ทำได้ และระดับสุดท้ายนะครับ หากคุณมี Superfan ในทีม 5 ตัว unit Headliner ของคุณจะถูกอัปเกรดไอเทมเป็น Radiant Item หรือไอเทมแสงนะครับ ซึ่งจะมีประสิทธิภาพดีกว่าไอเทมปกติทั่วไป มือใหม่หรือใครหลายคนนะครับที่ฟังมาจนถึงตอนนี้อาจจะงงนะว่าเอ้า unit Superfan มันมี 4 ตัวนี่ แล้วเราจะหาตัวที่ 5 ได้จากไหนสำหรับตัวที่ 5 นะครับจะเป็นการเก็บ emblem หรือตราสัญลักษณ์ประจำเผ่า อาจหาได้จากการ craft หรือว่า carousel นะครับ และทำไมผมถึงบอกว่า Superfan สำคัญ ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ผมมองว่า Superfan เนี่ยเป็นเผ่าที่สามารถเล่นได้หลากหลายมากนะครับ ไม่ว่ามันจะอยู่ใน comp ไหนก็ตาม ส่วนมากก็มักจะต้องมี Superfan ติดอยู่ต่ำๆนะครับใน comp นั้นนะ3ตัว เพราะถ้าสังเกตให้ดีๆนะครับ unit Superfan นั้นเป็นตัวแทงไปแล้ว3ตัวนะครับ นั่นก็คือเคนเนนลิเลีย แล้วก็นีโกะนะครับ ส่วนนาเนี่ยมันจะเป็นตัว fighter นะ แต่มันก็หนาพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนานะ
Okay.
นั่นก็เท่ากับว่าเราสามารถเล่นให้ Superfan เป็นตัว tank และ Headliner ตัวหลักประจำ comp ของเราเป็นตัวแบก ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเล่น comp Big Shot นะครับ คุณก็สามารถใช้ unit Superfan ยืนแทงตั้งแต่ต้นจนจบเกมได้เลย แล้วก็พยายามอัพเลเวลนะครับไปถึงเลเวล 8 ไวๆนะครับ เพื่อที่ได้ไปหา Ezreal Headliner นะ หลังจากนั้นก็ให้เรานะครับเอา Ezreal เนี่ยเป็นตัวแบก ซึ่ง pattern แบบนี้นะครับเราสามารถใช้ได้กับ comp ส่วนใหญ่ในเกมนี้เลย เพราะนอกจากเราจะมีตัวแท้ง3ตัวในช่วงต้นเกมแล้ว ตัวของ Headliner นะครับยังได้ไอเทมไปใช้ฟรีๆอีก 1 ชิ้นอีกด้วย ซึ่งเราก็สามารถหา Headliner ตัวไหนก็ได้นะครับมาถือของและช่วยแบกในช่วงต้นเกม เพื่อ save เลือดของเราให้เหลือเยอะที่สุดในช่วงท้ายเกม และรอให้ Headliner ตัวแบกหลักประจำ comp นะครับมารับช่วงต่อจนถึงท้ายเกมก็ได้นะครับ มันจะได้ใช้ประโยชน์ของ Superfan ได้อย่างคุ้มค่าหน่อยเนาะ
Okay.
แต่ประโยชน์ของ Superfan นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าการเล่น Superfan นะครับมันทำให้เราสามารถเล่นได้อย่างหลากหลาย เพราะถ้าหากเรายังไม่รู้ว่าตานี้เราจะเล่น comp อะไรนะครับก็ให้เราเลือก Superfan ไปยืนเล่นๆก่อนนะแล้วค่อยเลือกเล่น comp ตามคุณสมบัติเผ่าของ Superfan ก็ได้เหมือนกันนะ ยกตัวอย่างเช่น comp ที่คนมักจะเล่นตามเผ่าของ Superfan นะครับ comp แรกก็คือ KDA เลย อันนี้ก็คือแบบว่าเป็น comp ที่แบบว่าเจอกันบ่อยมากๆนะครับ เพราะว่าเป็น comp ที่ค่อนข้างเก่งมากใน TFT Set 10 นี้นะ และยิ่งถ้ามี unit KDA เยอะนะครับ ก็ยิ่งทำให้ทีมนะครับมีเลือดเยอะขึ้นแล้วก็โจมตีแรงขึ้นตามไปด้วยนะ และสำหรับ Superfan ที่เป็นเผ่า KDA ก็มีถึง 2 ตัวด้วยกันนะ ก็คือลิเลียและนิโกะ นั่นก็เท่ากับว่าหากคุณมี Superfan 2 ตัวนี้ในทีมนะครับ คุณก็แค่หาตัว KDA มาเล่นอีกแค่ตัวเดียวนะครับ จะเป็นตัวไหนก็ได้นะ บอร์ดของคุณก็สามารถได้รับโบนัสจากเผ่า KDA ได้แล้วตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ หรือใครที่เล่น comp slow 7หรือ fast 8ก็เอา Superfan มายืนก่อน แล้วหา KDA อีกตัวมาทำให้ได้โบนัสก่อน เพื่อรอรีหาตัวก็ได้นะครับ อย่างในรูปที่ผมเล่นนี้นะ ผมตั้งใจจะเล่นเอ็ดลอดนะครับ แต่ตอนนี้โยเนะผมเนี่ยมันยังไม่ 3 ดาวนะ และยังขาดของอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ ด้วยความที่ผมเลือก Superfan มายืน 3 ตัวตั้งแต่แรกนะ พร้อมกับมีโบนัสจาก KDA มันก็ทำให้โยเนะของผมนะครับได้ไอเทมขึ้นมาฟรีๆ1ชิ้นนะครับ และยังได้รับโบนัสจาก KDA อีก ทำให้พอจะต่อสู้กับอีกฝ่ายได้ในระหว่างที่กำลังรีหาโยเนะเพื่อทำเป็น 3 ดาว หลังจากนั้นผมก็อาจจะขาย Superfan ทิ้งหรือเก็บไว้ต่อก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ของตานั้นนะครับ ผมก็ได้ที่ 2 ไปนะ หรือจะเป็น comp EDM Mosher นะครับที่กำลังฮิตกันอยู่ในตอนนี้นะ เวลาที่ผมเล่นนะครับ บางครั้งผมก็ใส่ Superfan ติดไว้เหมือนเดิมนะ ระหว่างรอตัว Mosher มานะครับผมแต่ผมจะเปลี่ยนจากลิเลียเป็นนาแทน เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเคเนนกับนิโกะเนี่ยมันเป็นเผ่า Guardian นะครับทำให้ได้รับเกราะอยู่แล้วนะ แต่สำหรับลิเลียนั้นนะครับเป็น Sentinel นะ ถ้าเปลี่ยนออกนะครับก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากเท่าไหร่นะครับผมจึงเลือกนามาแทนใน comp EDM Mosher นี้ เพราะนาก็เป็นเผ่า Mosher ด้วยนะครับทำให้จำเป็นต่อการทำ Mosher 6 หลังจากนั้นผมจึงค่อยหาจังหวะขาย Superfan ตัวอื่น เหลือไว้แค่นาตัวเดียวนะครับ และเอา Mosher ตัวอื่นมาแทนที่ Superfan ที่เราขายไปนะครับ นอกจากนี้นะครับการที่เรายืนหลักเป็น Superfan ก็ยังแตกออกไปได้อีกหลาย comp ไม่ว่าจะเป็น comp True Damage นะครับ Sentinel Spellweaver นะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุก comp นะครับที่ผมจะเล่นแบบนี้นะ อย่าง Country กับ Disco นะครับ มันก็อาจจะต้องขึ้นบอร์ดอีกแบบนึงนะ จากที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับจะเห็นได้ว่า Superfan เนี่ยมันมักจะมีบทบาทไม่มากก็น้อยในเกม ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้อยู่จนจบเกมนะครับ แต่เราก็สามารถใช้ประโยชน์ในช่วงต้นเกมได้ และทั้งหมดที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับ ก็เป็นเหตุผลที่ผมคิดว่าทำไม Superfan ถึงสำคัญ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงความเห็นของผมเพียงผู้เดียวเท่านั้นนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปทำไม Superfan ถึงสำคัญนะครับ ถ้าใครชอบเล่น Superfan แบบผมนะครับ ก็เข้ามาพิมพ์พูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลย สุดท้ายหากใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของลุงโป้งด้วย และถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูเยอะนะ ผมจะกลับมาทำคลิปเกม TFT อีกอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย